ยินดีกับชัยชนะของทองลำพูน โอ้โห ไฟนี้นี่เดือดยิ่งกว่าเดือดนะ เดือดพล่านเลยก็ว่าได้นะครับ การชกในไฟนี้กับมังกร การเตรียมพร้อมของทองลำพูนเป็นไงบ้าง
ก็เตรียมพร้อมอย่างดีแล้วครับ ทั้งเทรนเนอร์อะไรผมก็เตรียมมาไว้อย่างดี บอกว่าให้ป้องกันตัวให้ดีๆครับไฟต์นี้แบบ เขาพี่เขาอาวุธหนักอาวุธคมมากก็
อือหือ
ฝึกกันแบบป้องกันตัวหรือว่าแบบ
อืม
เริ่มมีขึ้นมาก็อัปเปอร์คัตขึ้นมาอะไรพวกนี้ครับ ก็เสริมมาเยอะครับช่วงนี้ใช่ใช่
นะครับ การเตรียมตัวจริงๆแล้วเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก กี่เดือนได้
สองเดือนได้ครับ
สองเดือนเต็ม
ใช่ครับ
สองเดือนเต็มนี่เรารู้แล้วใช่ไหมว่าต้องเจอคนนี้
ใช่ครับ
ทำการบ้านเยอะ
ทำการบ้านเยอะครับคนนี้ครับ
นะ
พี่ครับ
คือเพราะว่าเขาด้วยด้วยสไตล์การชกที่ว่าใกล้เคียงกันมาก
ใช่ครับ
นะฮะ คือเข้ามาเราไปเข้ามาเราไปงี้อย่างนี้ตลอดเลย
ใช่ครับ
วัดกันที่ความอึดแล้วก็ว่าหัวใจ
ครับ
ยกแรก